สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับอาจารย์เดียค่ะ Miss Angel Healing Tarot นะคะ ที่จะใช้ศาสตร์ Healing Tarot และ Miracle Number ในการทำนายดวงชะตาด้านการเงินของท่านไพ่จะสามารถบอกถึงสถานการณ์ด้านการเงินของท่านแต่ละราศีว่าในเดือนตุลาคมนี้ท่านจะมีสถานการณ์ด้านการเงินเป็นอย่างไรค่ะ ราศีพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคมเรามาดูกันค่ะว่าสถานการณ์ด้านการเงินของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไร อาจารย์จับได้ไพ่อัศวินเหรียญค่ะ นั่นหมายถึงว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยมีเกณฑ์ที่ท่านกำลังคิดว่าท่านจะลงทุนต่อยอดอะไรเพิ่มเติม คือเหมือนกับว่าเดือนนี้ท่านจะคิดเยอะมากเลย เพราะว่าการเงินอยู่ในมือค่อนข้างมาก แล้วก็ค่อนข้างมีความมั่นคงเลยล่ะค่ะ ท่านก็เลยคิดที่จะต่อยอดทางการเงินทำอะไรไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นคนที่มีทักษะ ในการที่จะคิดบริหารจัดการด้านการเงินที่ดีด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าที่ผ่านมาอาจจะมีประสบการณ์ในหลายๆอย่างทำให้ในเดือนนี้ท่านสามารถใช้ประสบการณ์นั้นสร้างสรรค์ให้สถานการณ์ด้านการเงินของท่านค่อนข้างเข้มแข็งและแข็งแรงมีความมั่นคงค่ะ หากต้องการรู้ดวงการเงินของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงกดมาที่ดอกจัน 33621 แล้วโทรออกค่ะ เท่านี้ท่านก็จะได้ฟังรายละเอียดพร้อมเคล็ดลับเสริมดวงให้กับท่านประจำเดือนตุลาคมนี้ค่ะ